ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนพังงาตัดกับถนน ภูเก็ตนะครับ นี่ฮะ ถนนที่วิ่งตรงไปนี่คือถนนภูเก็ต ถนนที่ผ่านหน้าเราตรงนี้ เขาเรียกว่าถนนพังงา ตรงนี้เขาเรียกว่า สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์นะซึ่งเป็นธนาคารแห่งแรก นะถ้าตามประวัติเขาก็บอกว่า เป็นธนาคารแห่งแรกของภูเก็ตหรือว่าในภูมิภาคนี้นะครับ อาคาร หอคอยตรงนี้ที่มี หอคอยนาฬิกาเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็นสถานีตำรวจ นะครับ แล้วก็โอ้โห
ไปได้มุมนู้นเดี๋ยวได้ติด ไม่เห็น ไม่
บานบุรี โอ้น่าจะเป็นนักเรียนมาดูงานนะมาจากไหนเนี่ย <laughs> นี่มาจากตรงไหนอะลูก ฮะ อะไรนะ
มาจาก สตูล
สตูลบานบุรีเหรอ โรงเรียนบานบุรีเหรอ
สตูลวิทยา
สตูลวิทยามาแล้วบอกว่าบานบุรีอ่ะ
เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน
อ๋อดอกบานบุรีเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนสตูลวิทยาก็เลยเรียกว่าบานบุรี อ๋อ ดีนะเนี่ย <laughs> สตูลก็ออกไปทางกระบี่ไปทางตรังแล้วก็สตูลเนี่ยนะโอ้มาไกลนะเนี่ย นั่ง ถ้านั่งรถมาก็มาแต่เช้าเพิ่งจะมาถึงเนี่ย หรือถ้ามาตอนกลางคืน มาตอนเช้าเพิ่งมาถึงเนี่ย อ๋อนี่มาภูเก็ตกี่ครั้งแล้วเนี่ย เพิ่งมาครั้งแรก โอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปก่อน เจอน้องๆนักเรียนเขาโอ้โหมากันเยอะเลย เดี๋ยวรอข้ามถนนก่อน นะ โอ้ย ก็ตอนนี้ยังเหลืออีก25วินาทีนะไฟเขียว เหลือแล้ว20วินาทีแล้ว รอเป็นไฟแดงก่อน ตอนนี้ยังเป็น follow เป็นหน้าที่ของรถอยู่ เป็นโอกาสของรถเขาวิ่งอยู่ นะ โอกาสของคนก็จะมาแล้ว3วินาที ชิวๆเลย นะแดงละ แดงละมีเวลา42วินาที นี่ Sorry.
Oh, you can.
<laughs> เขาจะถ่ายรูป เราก็จะข้ามไปฝั่งตรงโน้น แล้วก็จะเห็นมุม ตรงโน้น วันนี้แดดดีไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานครึ้ม โอ้โห เดี๋ยวรอก่อน นี่ฮะ โอเค ได้แล้ว นี่ โอเคครับ ผมขออนุญาตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ มันก็ครึมๆแดดๆร้อนๆหน่อย 4:30 แล้วฮะ โอเคสวัสดีครับ